สวัสดีครับ พบกับดาวศุกร์เพื่อนบ้านของเรา ดาวศุกร์หรือบางทีเรียกว่าดาวประจำยามเย็น เป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สอง เราเรียกดาวศุกร์ว่าเพื่อนบ้าน เพราะมันอยู่ใกล้โลกของเรามาก ดาวศุกร์ส่องแสงสว่างในโซบนท้องฟ้า บางครั้ง เรามองเห็นมันในตอนเย็นบางครั้งก็ตอนเช้า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนเรียกดาวศุกร์ว่าดาวประจำยามเย็น หรือดาวประกายพฤกษ์ดาวศุกร์ มีขนาดใกล้เคียงกับโลก เป็นดาวเคราะห์หินเหมือนโลกของเรา แต่ดาวศุกร์แตกต่างจากโลกของเรามาก ในหลายด้าน มันร้อนกว่าโลกมาก เพราะมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมากๆ ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่น่าสนใจมาก การศึกษาเกี่ยวกับดาวศุกร์จะช่วยให้เราเข้าใจดาวเคราะห์ดวงอื่นๆได้มากขึ้น และยังแสดงให้เห็นว่าดาวเคราะห์แต่ละดวงมีความแตกต่างกันได้อย่างไร ถึงแม้จะอยู่ใกล้กันก็ตาม เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเพื่อนบ้านลึกลับดวงนี้ในระบบสุริยะของเรากันเถอะ ผ้าห่มอากาศของดาวศุกร์ ดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมาก หนากว่าชั้นบรรยากาศของโลกมาก อากาศบนดาวศุกร์ส่วนใหญ่เป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะกักเก็บความร้อนจากดวงอาทิตย์ ทำให้ดาวศุกร์ร้อนจัดความร้อนบนดาวศุกร์ถูกกักเก็บไว้ โดยชั้นบรรยากาศที่หนาแน่น นี่คือสิ่งที่เรียกว่าปรากฏการณ์เรือนกระจก ปรากฏการณ์เรือนกระจกทำให้ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะ ร้อนกว่าดาวพุธซึ่งอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากกว่ากว่าเสียอีก นอกจากนี้ ชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นของดาวศุกร์ยังทำให้เกิดความดันสูงมาก ความดันบนดาวศุกร์สูงกว่าความดันความดันบนโลกถึงถึง เก้าสิบ เท่า เหมือนกับการอยู่ใต้มหาสมุทรลึกเลย ดาวเคราะห์ที่หมุนวนดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองช้างช้ามาก ใช้เวลาถึง สองร้อยสี่สิบสาม วันของโลกในการหมุนหนึ่งรอบ นั่นหมายความว่าหนึ่งวันบนดาวศุกร์ยานกว่าหนึ่งปีบนดาวศุกร์และดาวศุกร์ยังหมุนในทิศทางตรงกันข้ามกับโลกด้วย หมายความว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกและตกทางทิศตะวันออก ส่วนการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวศุกร์โคจรรอบดวงอาทิตย์เร็วกว่าโลก ใช้เวลา สองร้อยยี่สิบห้า วันของโลกในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ นั่นหมายความว่าหนึ่งปีบนดาวศุกร์สั้นกว่าบนดาวศุกร์ การหมุนที่ช้าและการหมุนกลับด้านของดาวศุกร์ทำให้มันเป็นดาวเคราะห์ที่พีคนักวิทยาศาสตร์ยังคงศึกษาคุณสมบัติเหล่านี้ เพื่อทำความเข้าใจว่ามันก่อตัวขึ้นได้อย่างไง Run โลกที่ถูกซ่อนเร้นพื้นผิวของดาวศุกร์ เราไม่สามารถมองเห็นพื้นผิวของดาวศุกร์จากโลกได้ เพราะชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นบดบัง เรามองไม่เห็น เราจึงใช้กล้องโทรทัศน์พิเศษและยานอวกาศเพื่อศึกษาพื้นผิวของมัน อุปกรณ์เหล่านี้สามารถมองทะลุเมฆได้ พื้นผิวของดาวศุกร์ปกคลุมไปด้วยภูเขาไฟ มีภูเขาและที่ราบด้วยมีหลุมอุกกาบาตน้อยมากบนดาวศุกร์ เพราะชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นช่วยป้องกันการชนดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าภูเขาไฟบนดาวศุกร์อาจยังปะทุอยู่ การสำรวจความลึกลับภารกิจสู่ดาวศุกร์ นักวิทยาศาสตร์ได้ส่งยานอวกาศไปยังดาวศุกร์มากมาย ภารกิจเหล่านี้ช่วยให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงนี้ ยานอวกาศบางลำได้ลงจอดบนพื้นผิวของดาวศุกร์ ถ่ายภาพและศึกษาหินหนึ่งในภารกิจสู่ดาวศุกร์ที่มีชื่อเสียง คือ Magellan Magellan ใช้เรดาร์ในการทำแผนที่พื้นผิวของดาวศุกร์ มันแสดงให้เราเห็นภูเขาไฟภูเขา และที่ราบเรายังคงเรียนรู้เกี่ยวกับดาวศุกร์ ภารกิจในอนาคตจะช่วยให้เราเข้าใจดาวเคราะห์ดวงนี้ดียิ่งขึ้น